And I am your kind. I want you, I want you, I want you, I want. I fuck you, I fuck you, I fuck you, I fuck. I
เดี๋ยวก็ตายมันเนี่ยตีมันอยู่ไกลเลยเนี่ย
I'm gonna shoot you all, I got a trigger like a gun. Huh.
อาลีหลังมันต้องอะไรก็ได้วะ
for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it
หันไปตีมันสิเออ
I shoot
เซาเดอร์
shoot holes in the sun.
เข้าไปเลยมันไม่มีทาง
ใครบอกไอ้เหี้ยพี่อาร์ตพี่แม่ง
อ้าวเหี้ย
วี
ตอแหลสัตว์
วีพายเซาเดอร์
เอ้าเดี๋ยวพี่ไม่ได้เอาดาร์คเวทมาไอ้เจ้ยลืมเปลี่ยน
เที่ยวอะไร
เจอหัวหน้าวงอ้าวอย่างนี้ต้องอัดคลิปไว้ซะแล้ว
บายไม่เอาไม่
อะ
ศึกแห่งเค
เป็นไร
ดี เอ ศึกแย่งหัวตำแหน่งหัวหน้าวง
อาหีจริง
ตั้นยอมอ่ะตั้นอย่ายอมเลยเราต้องกู้คืนศักดิ์ศรีของปลาเผาตั้น
ผมจะเอาปลาเผาไปโยนไว้หน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยปลาปลาเผาบูดชัวร์ไอ้เหี้ยเรามาย่าง
ต้องต้องแบบ
ปลาเผาค้างคืนสัตว์
เวลา เวลาตั้งแต่ผมต้องแบบหยิบผ้าผ้าผ้าขยาวสีขาวมาโพกหัวด้วยนะ
ไอ้เหี้ยปลาปลาเผาค้างคืนป่ะไอ้เหี้ย มีลาขึ้นมาปลาเผามือตัน
ปลาเผาเปรี้ยวอ่ะ
ไม่มีหรอกไอ้สัส
ปลาเผาแบบเปรี้ยวอะ
แล้วปลาเผาก็ไม่เปรี้ยวด้วย
แล้วแล้ว
ไม่เราต้องไป
แล้ว
เราต้องไปทานร้านร้านเผาอื่นไปเป็นแบบ สิบสิบปลาเผาระดับสุดยอด
ไปไปประหยัดประหยัดมะนาวไงแม่แม่ตันคิดไอ้เหี้ยกูทำปลาให้มันบูดให้มันเปรี้ยวเองโดยที่ไม่ต้องใช้มะนาวดีกว่า นี่แม่ตันสองร้อยไอคิวทำให้มา
ปลาเผาที่ไหนมันเปรี้ยววะเหี้ย
ปลาบูด
ประหยัดต้นทุนนะ
ก็ไม่เปรี้ยวไอ้เปรต
ปลาเผาร้านไหนวะเปรี้ยวไอ้สัส
ปลาเผาบูดไอ้เหี้ย
ชื่อไปแดกร้านไหนมา
ร้านแมวอะ
เหี้ยปลาเผาต้องเค็มไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเปรี้ยวเฉยเลย
มันบูดไง
แซดเจอ
ปลาเผา
มันจะมีอยู่ปลาเผามันมีสองแบบแบบจืดที่เหี้ยไปเลยว่าเค็มจัดๆไปเลยไอ้สัส
แต่แต่ปลาเผาร้านตั้งติดโควิดด้วยดิ
เออปลากูนำเข้าจากประเทศจีนปอดมาเลย
import จากอู่ฮั่นเนี่ยโควิดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องกลัวไม่ติดแต่ติดแน่นอนเมื่อกี้กูมันจะดันแว่นกูลืมว่ากูถอดแว่นอยู่
ไอ้ไอ้เหี้ยเชนมาจากไหน
เราไม่น่าช่วยอ่ะจริงๆอ่ะเราน่าจะไปฟาร์มเลย
เชนมาจากไหนอะ
เขามีกล่องเขาไม่โดนตีตายหรอก
ทุกคน เชนมันสลับเลนอะ
ถ้าเขาแบบ ปกตินี่
มากูว่ากูว่าจะสลับ
นึกว่าพี่โจจะไปเอานู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะ
เอานะ
วิญญาณอ่ะ
แมวช่างมันปล่อยไปต่อให้ก่อนหรือว่าต่อให้ก่อน
โอ้คำนวณ damage พลาด ไม่ทันตัวหนึ่งผมแพ้แล้วอ่ะ
อะไรนะ
ยอมเลยไหมน่ะ
แพ้ ยอมเลยดีกว่ากดรีเมคเลย ผม
เฮ้ยทำไมคลิปมันโดนคลิปได้ไงวะคลิปมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่มีเลยสัส
มัน warp มาเมื่อกี้
ทำไมคลิปมันโดนคลิปอะไรวะเฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยทุเรศจาร์ดเมื่อกี้กูไม่มีคลิปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย เหี้ยอยู่ดีก็โผล่มาจากไหนไม่รู้จะย้ายหมดเลยสัส
มันใช้วาร์ป
ฟ้าไซส์ไอ้สัส
ทีโมนแพ้อาลีชัวร์
ไม่โดนไอ้เมื่อกี้เราไม่น่าโดนเลย
นี่ไงคีปนี่ไง
เอ้าเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหมอยู่ดีคลิปก็มาเห็นไหมพี่บอกแล้วไอ้เหี้ย
มันเดินตีคีปอ่ะ
แล้วทำไมมันทำไมมันแลกเลนกันอย่างเงี้ย นี่อะไรเนี่ย
ทีทีโมนแพ้อาลีไงเพราะอาลีมันเป็นตัวเบิร์ดอะ แล้วมัน
This is a hitbox
ผมผมเชื่อว่ามันชนะเชน
พีเจ
มึงจะเดินไปเดินมากันอย่างเงี้ยนะ
Lawyer and I am your guy. I want to, I want to, I want to, I want. I fuck you, I fuck you, I fuck you, I fuck. I
เดี๋ยวก็ตายมันหรอก กูยังอยู่ไกลอยู่เนี่ย
I can shoot you all, I got a trigger like a gun. Huh.
อาลีหลัง
take it and
ไปก็ได้วะ
for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it
หันไปตีมันสิเออ
I shoot
เซาเดอ ร์
I shoot holes in the sun.
เข้าไปเลยมันไม่มีทาง
ใครบอกไอ้เหี้ยพี่อาร์ที่แม่ง
อ้าวเหี้ย
ปี
ตอแหลสัตว์
ปีพายเซาเดอร์
เอ้าเดี๋ยวพี่ไม่ได้เอาดักเข้าเวทมาไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเปลี่ยน
เที่ยวอะไร
เฮลเบดวะ
เที่ยว
ล็อกเวท
เฮลเบดวะ
รูนรูนเดิมของไฟเมื่อกี้นี่เลย
เป็นหน้าเฮลเบดอย่างนั้นเหรอ
เหี้ยสนารูนเหี้ยเลยวะ
ได้กันนะ
ฉันน่าฉันน่าเฮลเบดอ้าว
ไอ้เหี้ยเอดีเอดีกู
แย่ละแย่ละ
กูแปะตามมาแล้วตั้นเอาได้
มองเพ่ง
แต่ระวังมอร์กาน่าด้วยมอร์กาน่าไม่มีมานะเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งบล็อกให้เพื่อนวะไอ้เหี้ยสเต็ปสเต็ปแม่งได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สเต็ปว่ะ สเต็ปบล็อกว่ะไอ้สัตว์
แม่งบล็อก W ถ้าไม่บล็อก W ผมก็ได้วิ่งแล้ว
บล็อกล็อกดีเฟนต์ไอ้สัส
เออ
ไอ้เหี้ยเชนมันจะเปลี่ยนอย่างนี้ให้ได้ใช่ไหม
มันแพ้ตัวเบิร์ดไง
กูว่าอยู่ที่เขียนไปดักเขาเห็นไม่ดรอปสักทีวะไอ้สัตว์
เอาดิมันมันมันเดินไปเดินมากับผมเดินไปเดินมาใครเกิดก่อนกันนะ
มันไม่ใช่ดาว
ตอนนี้กูรู้แล้วตัน
เฮ้ย
ตั้งแต่นี้เราคงต้อง
จะดับไม่ได้เลยเหรอ
บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อก
ทำใจ
บล็อกได้แค่ไหนกันเชียววะ
เมื่อกี้ใครได้อาลีไปวะอ๋อ ทิโม
เอ้ามันก็ได้ไปทั้งหมดอ่ะสองตัว
ไม่อ๋อเพทิออนทิโมได้โอเค ไม่เพทิออนผมได้
มันก็แบ่งกันอยู่สองคนนะกูไม่ได้ไปด้วยจะงงอะไร
ระวัง ตายยาก
ไม่ผมงงว่าผมเอาวับนี้มาจากไหน
โอ้ shit there we go again
เอ้ยมันเดินลงมาไวเหมือนกันนะเนี่ย
แพทิออนอยู่ โดรอ
ยังเจอพี่อยู่ข้างบนอยู่เลยไปมาแม่งมานี่แล้ว
Look at that boy look at that
เดี๋ยวกบ
boy
เดี๋ยวเอากบเสร็จเดี๋ยวไปนู่นต่อไปมังกรต่อเลย
โอเคพี่พี่แก๊งล่างได้เลยนะพี่แก๊งล่างรัวๆเลยผมเอาตัวรอดเป็นยอดดีแล้ว
Look at that จุ That boy look at that boy look at that
บนมีวอร์ด
โอ้
มอร์กาน่ามาเล่นเหมือนมึงเลยว่ะเพื่อน
นั่นไงลูกศิษย์กูเฮีย <laughs> มาตั้งแต่ยาสุโอะแล้วเฮีย
ใช้ W ก่อนแล้วค่อยใช้ Q อ่ะเล่นเหมือนมึงเลย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ย ยามันมันเหมือนลูกศิษย์กูยาสุโอะไอ้
โอ้โห
แซ่บ
เฮ้ยไม่โดนเฉย คิดสบ็อก
อ้าวเฮ้ยกูยังไม่ได้ตีเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ อ๋อ
กล่องอะ
ขี่ลาจริงคน
อ๋อเออกล่องอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮียทีโมแตก
อ้าว แตก มังกรจ้ามังกร
น่าจะเอาเพจได้อยู่ ชนะทางเคนอยู่แล้วมันตีไกลอะ
ใช่
ตู้ปีด
โอเค อาลีอยู่บนอยู่เหมือนเดิมอาลีไม่เปลี่ยนละเพราะอาลีกูไม่เกิดแน่ <laughs> ไอ้เฮียนี่เหย เค ดี เอ ไอ้โง่ไอ้สัตว์ เสียงโอ้ยเฮีย
ให้พี่แก๊งก่อน
แค่
อะไรชิบหาย
กำลังไปกำลังไป
แรงมากเลยนะคนอะ
เชนหายไปไหนวะ
ผลมันแรง
อ๋อไม่เชนกอดป้อมซะงั้นอะไรวะ เพื่อนำรักกลับมา
ไม่โดนได้ยังไงวะ
ต้องใช้เวลา
ไอ้เหี้ย
แต่มันใช้ทุกอย่างวะ
เท่าใด
ไอ้เหี้ยระบบเกมมันห่วยแตกแต่ว่าบางทีคนโดนแล้วแต่ไม่โดนนะไอ้เหี้ย
พี่พี่จิตปรุงแต่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วบางทีแบบไม่เสือกไม่ควรจะโดนไอ้เหี้ยเสือกโดนทุเรศ ให้มันปัดกล่องออกมาด้วยไอ้เหี้ยมังกรไม่ฉลาดป่ะ
มันปัดทุกอย่าง
อืม
อย่ามายืน
จะเป็นหวาดไอ้เหี้ยนางโหยหายเลย
อย่ายืนใกล้กัน
วาย
Why did you do that?
เฮ้ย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 
เอ้ยเอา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 
เฮ้ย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 
เชี่ย
มันมีเชนมีเชนมีเชน
แต่ แตนเหรอถ้าแตนยูไนเต็ดอ้อยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่วันไนแตนวันไนแตน
ตั้น
พี่ผมโดนไฟคอก
ทำไมมึงถึงเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
มันวิ่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มึงถึงที่ก็วิ่งกลับเข้ามาในวงไฟอีกรอบหนึ่งครับที่รอดแล้วอ่ะเมื่อกี้นะ
มันกำลัง ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันไอเนี่ยมันเครื่องมันสตาร์ทพอดีมันแบบปุ๊บไปเลยไง
เมื่อกี้คือจะรอดอยู่แล้วอยู่ดีก็กลับเข้ามากลางวงไฟแบบแล้วก็โดน
เครื่องมันกำลังสตาร์ท
ปาดหน้าแหกเลย
ก็โดนล็อกแล้วก็โดนครอบข้างใน
เออว่ะพี่ยัง พี่ยังไม่เห็นตั้น เล่นจอร์ดี้เลย
ยัง
จอร์ดี้ นั่นแม่นายเหรอ
รอแบบ รอให้แบบ
ไอ้เหี้ยอาลีแฟด
หายเหงา
ไอ้สัตว์อาลีแฟดหลบอีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแฟนตาสติกกูเพิ่งเคยเจอ
ก็ ก็ถ้าโดนมันก็ตายเลยไงมันก็แบบ
ไม่มันมันไม่ตาย
เขาก็จะเซฟไปไง
มันมันไม่มันไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูไม่มีอันติ
ตายโง่ โอ้ยเมียที
มันมั่นใจว่ามึง
มึงเข้าไปอ่ะ
มันมันมันมั่นใจว่ามึงเก่งพอเก่งพอเข้าไปเตะมันตาย
เตะมันอ่ะ มึงเข้าไปแล้วเตะมันมันก็จะตายอยู่แล้ว
มัน play safe ไงเอาง่ายๆฮะ
เออ
ผมมาก่อกวนจำนึง ยังไม่มีอะไรละ
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
กูว่ากูเข้าไปกูโดนอีแม่งแน่นอนเลยเว้ย
work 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 อ่ะ
บอกหน้าหาย
what
เข้าไปเดี๋ยว
โอเค
ไม่มีคนทดหลอดตรงนี้เลยว่า
Only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it and shoot it for fun.
อ่า
I shoot everywhere, I shoot holes in the sun.
ไม่ต้องเอาตีขึ้นไปหรอก
จะอะไรกับกูขนาดนี้พวกมึงนี่
พี่อาร์ผมเชื่อพี่ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
กลับบ้านกันเด้อ
นี่
เขาอาจจะไม่อินก็ได้
คือกูไม่อยากทำคือกูไม่อยากทำผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลิกเล่นเกมนี้ไป
เขาอาจจะไม่อินนะ อาจจะไม่อินที
เราเราจะมีน้ำใจในกีฬาเราจะไม่ toxic ตานี้
นี่นี่พี่พิมพ์เอง
อย่านะ อย่าหาทำนะ
เด็กเดือด เฮ้ยอยู่ๆ มันก็มืด
เออมันแบบปิดไฟอ่ะมันดึกแล้วสี่ทุ่มแล้ว
What the fuck เทิร์นน็อกเทิร์น ผมกลับไปผมก็ยังไม่ได้ของ
อย่ามาเดินแซงพี่
บอดี้บล็อกตลอดทางเลย ฉีกฉีก ไอ้เลี้ยวเลี้ยว
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ใครพาไปนั่งตกตรงนั้น
แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อเอ้ย
กูเล่นทาย่ามาก่อนมึงอีเปรต
ผมนี่มันเก่งจริงๆ Akali โอ้โหตบไก่เล่นครับน้องๆกลับบ้านดิ
น่าสงสารไอ้เหี้ย น่าสงสารชีวิตมา
ก็แบบ โอ้โหหดกันนะครับน้องๆโหจนแบบจะแบบไม่อยากจะได้นี่ครับน้องๆ
ปวดแล้วอ่ะ
ก็ไม่โหดนะครับ
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะเหลืออีกอันหนึ่งไงแต่
ผมปักไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเดินมาตีนั่นแหละ
แม่งเพจก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรของกูวะ
เฮ้ยลิพาร์ทแม่งชนกล่องกูแตกแล้วเลย
เนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยไม่ควรโดนไอ้จัดโดนเฉยเลยแบบทุเรศ
เอ้าเออผมก็โดนเหมือนกันโดนแต่ก็งงเหมือนกัน
ให้เพเทออนขึ้น
โอ้โห
ต้องขึ้นอ่ะไม่ขึ้นโอ้โหแกนสตาฟ
แรง
แกตาฟอร์เลยเหรอ
ก็มา ก็มาก็มาก็มาดิ
แกนยูไนเต็ดไปแล้ว มันใช้อันตีไอ้โง่โง่
มามามาหัวหน้าหัวหน้าวงกูแรงไอ้เหี้ยกูไม่เอา
อุ้ยไม่ตายว่ะ เมื่อกี้ทายาแบบ damage แบบจัดจ้านอะ กดทุกอย่างเลยอะแบบ คิว ดับเบิลยู อี อะ จัดจ้านจัด damage อะ
มันมันแรงไง
เกมไม่อยู่ใช่ไหมจัดไป
ไอ้เย็ดแม่
ไปว่าคิดว่าป้อมป้อมใส่ไหม
โอ้ย ไปแล้วนอกจากขึ้นอยู่นิ่งๆแล้วก็สด
แล้วก็ตอดแล้วก็ตอด
ฟาฟา
มอร์กาน่าตรงนี้ระวัง
โอเค
ใช้งานบ่อยทำไมเขาใช้
ไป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 
ทำไมเขาใช้เบรกทำไมเขาใช้เบอร์เซอร์เกอร์เกลเวเกลเวสกันวะเนี่ย
มันเท่พี่
เจอคิวริเทดีกว่า ออกเวทออกอะไรดีวะ
แต่ย่าแม่งแรง
เอาเลย แรงแรงแค่ผลมันนั่นแหละ
ของเวท
ไม่ถึงน้องดูภาษา
Take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in
แปดทางตรงเนี่ยนะ
I only take it and shoot it for fun.
ไม่เคาะมันแต่แรก
I shoot everywhere, I
เคาะมันแต่แรกเดี๋ยวก็ตายเอง
สายายังงงอ่ะ
นี่พี่มันเป็นแผน
คิดเอาว่าทีมเดียวกันยังงงอ่ะ
มันจะได้ตื่นเต้นหน่อย
พิมพ์ด่าอยู่ตอนนี้ซายาพิมพ์ด่าอยู่มึงก็แปดหลบเลยเดี๋ยวเหี้ย
ไอ้เหี้ยใครมาปัก control ไว้ตรงนี้ไว้สัตว์
ไม่ได้แฟดฉีกด้วยนะแฟดแบบทางตรงๆเลยอะ สายาแม่งเล่นเป็นอย่างนี้
ตายไหมตายไหม
มันกระโดดเข้าไปก็โดนดงลงเพจอะ
แล้วเอาเรามังกรรอไหมเอามังกรรอไหม
เมื่อกี้กูเห็นอะไรผ่านหน้ากูไป ไอ้เหี้ยรัสเซียยิงยิง
ตีพี่เลย
อาร์ พี จี มาไงวะไอ้เหี้ย ทำไมเล่นเขาสนุกจังเลยอ่ะ
ไงไหมไม่ควรจะโดนทุเรศไอ้สัตว์ระบบเกมหัวแตก
พี่พี่จะด่าเกมที่รักผมดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้แม่งเดินหลบไปแล้วไอ้เหี้ยอยากจะโดนอีกไอ้สัตว์
เมื่อวันก่อน
เฮ้ยเหี้ย Akali
คุก
ผมยังบอ
แม่งกาก
คนล็อกหมาเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กว่าเกม
เฮ้ยเหี้ยล่าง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 
เมื่อวันก่อนยังบอกเกมกากอยู่เลย
เกมดีเหี้ยบอกเกมกากนี่กูรัก Riot จะตาย กูรักแค่แบบกรีดเลือดออกมาเป็น Riot อะ
ผมเอสัตว์อะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
แบบ กรีดกรีดกรีดสมองกรีดอะไรออกมาแม่งมีแต่ Riot ออกมาทั้งนั้นอ่ะ กูรัก Riot แบบยิ่งชีพอ่ะ
เห็นไหมโดนได้ยังไงอ่ะถามจริง
ลองโดนมันดึงขน
ตัวแตกเลยสัตว์
ไปดึงขนเมื่อกี้พี่อาร์ตตัวแตกแน่ผมไปแล้วบ๊ายบาย
วางกล่องพวกแม่งเดินกลับเลย <chuckles>
ไม่มีเชนด้วยไอ้เหี้ย ยอมมังกร ของพวกเรา
เดี๋ยว
แม่งมาเอามังกรจริงด้วย
เรายอมได้เหรอมังกรตัวนั้นมันเป็นของพวกเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอามันเองดูดิจะดูดิจะทำได้เปล่าวาย
โอเคมันไม่เอาโอเคมันกำลังจะเอา
<laughs>
ยี่ห้าวิ
ไม่มันไม่เอา มันจะเอาป้อมเรา จะเอาป้อมของพวกเรา
เอาสักอย่าง
ตกลงมันจะเอาอะไรกันแน่ให้มันเลือกทีนี้สัตว์โลภมากไว้สัตว์จะทั้งบอมทั้งมังกรอ่ะ
ไม
เหมือนเซต่ มันจะเอาเหมือนเซตแต่พี่โจมันจะเอาสองตัว
มันก็ไม่ได้อะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยสรุปก็คือไม่ได้อะไรเลย เดินเหมือนจะเอาอะไรสักอย่าง แต่ไม่ได้อะไรเลย
เฮียกูว่า
เอาโดน
อ้าว
กูกูตบอ่ะกูตบอันนี้จนมันอยากจะเลิกเล่นแล้วอ่ะ
เอาพี่โยนไม่ได้วะ เล่นนะ
แย่ว่ะ มันมีบอร์ดนะ
รีบตี
อยู่ข้างล่างนี่
แหมไล่ฆ่าไล่ตามติดชีวิตอาริส
Stop right there อุ้ย เกมจัง Stop right there
กูเห็นพีทีออนมา ไอ้เหี้ย
อ้าวมันมันไม่สนใจกูเลยเหรอโอ้ยมอร์กาน่า อ้อ อ้อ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 
แม่งน่าสมเพช อีไม่โดน
อันตีมันอันตีแล้วมันอันตีแล้ว
คุยไม่เอาไม่เป็นสิ เอ้าอีดอกนี่
ได้
อุ้ยอุ้ยโดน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 จ้า
เอ้า เมื่อกี้เบิร์ดมันโต้เบิร์ดไม่เป็นอีกเหรอ
ไม่อยากเอาจริง
ไอ้ข่วยกระดอ Oh my god I don't know how to say you know fuck this is man you motherfucker ไอ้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 บับวอกไอ้บับจ้าเงาเจ็ดแม่หัวดอบักกล้วยหมาสีแม่มึง
อยากจะด่า
บักเขี้ย
กูบอกมึงแล้วมึงก็ตายแล้ว
เต็มไปหมด
ไปบวกสิบอะ แมวโง่
ฉีด
ไปรวมกลางเอากลาง
โอเค
เออลองไปเถอะเรื่องของมึง
ทำไมอาลีบางจังอ่ะ
วิญญาณพี่ตกอะ พี่ตกพี่เก็บวิญญาณอะ
ที่อยู่ในเงามืดนะแบทแมน
ยิงเอา เป็นแบทแมน
อะไรแบบนี้ ตกใจเฮียนึกว่าระเบิดฝั่งนู้น
มาแล้วผมเป็นเงามืดเหมือนกัน
มาเอาเป็นเงามืด
ที่เดิน
เฮ้ย
ปล่อยไปเลย
Only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. Shoot everywhere, I shoot holes in the sun.
ไม่ไม่มีติไม่มี
พี่อาร์รู้ว่าไอตัวตัวปลอมเมื่อกี้ของพี่อ่ะ
เอ้า
I'm gonna fucking lie to you,
ผม จะกด ฮิวให้ตัวปลอมผมแล้วทีนี้ผมไม่มีฮิว
right.
ตัวปอ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กูกูตายแล้วเนี่ย
อันนั้นน่ะพี่ตายแต่หมายไปถึงตัวปลอมของพี่อ่ะ
อ๋อ
ผมกำลังจะกดฮิวให้ตัวปลอมพี่อ่ะดีนะมันไม่มีฮิว
นี่มึง นี่มึงแยกไม่ออกเหรอ
ไม่ได้ดู
เอาลงไปเลย
ทำให้การ รวมตัวของแตก
For fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun.
ใช้ ดับเบิลโอก่อน
I only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the sun. I only take it and shoot it for fun. I shoot everywhere, I shoot holes in the
เรา โดนโปรโมทได้
โอ้
sun.
ถ้าเกิดไม่ตายนะ เอ้ามันยอมแพ้ทำไม
อ้าว
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ไม่